วดสิผิดอยู่แค่สองงวด
เออ
มีสิบงวดสิผิดอยู่แค่สองงวด
เออคิดแค่สองงวดเจ้ามือบอกว่ามันซื้อแบบไหนเราซื้อเลขว่าท่านว่า
อืม
ไอ้โตเดียวกับบ่กลับไอ้โตเดียวกับบ่กลับอันนี้มันเท่าแบบไหนวะตัวนี้
ซื้อบ่กลับ ซื้อบ่กลับ ซื้อตัวเดียวกับบ่กลับ <laughs> งวดที่แล้วให้วิ่ง
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดแล้วก็จับคู่
ให้เจ็ดเก้า
ตัวเดียวเจ็ดเก้า
เออให้เจ็ดเก้าตัวเดียว
บ่ต้องกลับเลยพี่น้อง เอฟ ซี ให้ตามหลายงวดว่างหันเข่าเต็มเต็ม
แต่ว่า แต่ว่า อีกงวดนี้ก็ไม่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นแนวทางของบ่าวอีสานทิดแก่นนะคะ ขอขอบคุณทีมงานนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ท่านไหนที่เข้ามานะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภค่ะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันเลยค่ะ
มินเดินทางมาที่บ้านพ่อสุดใจนะครับ ซึ่งในครั้งแรกแอดเจอพ่อสุดใจโดยบังเอิญนะครับแล้วก็พ่อสุดใจมีตัวเลขแนวทางมีเลขสูตรนะครับก็ได้เฮ็ดคลิปออกให้พี่น้องเบิ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อสุดใจให้ตัวเดียวเจ็ดเก้าตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับมื้อนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับต้องมาตามงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับว่าจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับมื้อนี้แอดเดินทางมาถึงสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อสุดใจ
สวัสดีครับผ ม พอ
ครับ
ปังมาก
สุดใจ อืม
ออก
ปังมาก
คลิปครั้งแรก
ออกเลย
เจ็ดเก้าเม็ดเดียว เข่าเต็มเต็มวิ่งสองตัว เอฟ ซี ให้ตามย่างหลายทั่วโลกเลย
เนี่ย
มื้อนี้ตามถึงบ้านพ่อสุดใจเนาะ
ครับ
ก็งวดที่แล้วให้วิ่ง
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดแล้วก็จับคู่
ให้เจ็ดเก้า
ตัวเดียวเจ็ดเก้า
เออให้เจ็ดเก้าตัวเดียว
บ่ต้องกลับเลยพี่น้อง เอฟ ซี ให้ตามหลายบาทนี่
แต่ว่าข่อยมันมาเบิ่งแล้วมันเก้าเกตอะไรก็เขาจะมาถือเนี่ย
เจ้ เจ้
เอาเก้าเจ็ด
ผมผมเขียนไปเจ็ดเก้าได้เขียนให้ เอฟซี
เออบอกเก้าเก้าเกตเจ็ดเก้าละแต่ว่าเขามาเบิ่งเก้าหลักสิบว่าท่านว่า
เบิ่ง ครับ อ่า
อืม
เออ เอาเก้าเก้าแล้วบ่กลับเลย
เอาแต่เก้าเจ็ด
เอาตั้งเก้าเกต
บ่ถึงซ้ำ
บ่เดียว
ห่วย
โอ้ยมาเขียนหัวใช่เนาะ
เอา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 ตามหนังสือ
เออ อ่า
ครับ
หนังสือใบนั้นเขาบอกว่าเก้าเกต
โอ
ครับเอาตาม้สูตรมันเนาะ
เอาตามสูตร
แต่ เอฟ ซีถือ
บ่คิดว่ามันจะกลับไปเลย
เอฟ ซี น่าจะมีคนถืออยู่ผู้ที่ได้เบิ่งเนาะ
โอ้ยปุ๊บ
แต่ผู้เฮ็ดสูตรให้นี่บ่บ่ได้กลับ
บ่ได้ครับโอ้ยสูตรใดบ่ได้ครับ
ครับ
ตัวอะไรตัวนั้นเลย
ตัวใดก็ตัวนั้น
เราซื้อเลขเราบ่กลับแล้วว่ะ
หลายงวดแล้วล่ะเป็นอย่างเดียวหลายงวดแล้วแต่ว่ามันตรงแบบศูนย์แปดน่ะศูนย์แปดครับ หลักหน่วยเนี่ยมันจะมีแปดกับเก้าเป็นบ่
ครับ
ไปใส่เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด
ข้อมูลอยู่เก็บ
พอนับเบิ่งว่าบ่แม่นเจ็ดเก้าที่มันเก้าเจ็ดบาทนี่
อืม
มันออกมาเจ็ดเก้าตรงๆโอ้ยเมื่อยอ่อยๆเลย
แต่ผมเขียนให้ เอฟ ซี น่ะ
เออ
เจ็ดเก้าอยู่
เออแต่
ครับผมเขียนเจ็ดเก้าบ่ได้เขียนเก้าเจ็ด
เจ้าเขียนเจ้าบรรยายข่อยนะมันข่อยบอกเจ็ดเก้าละ
ครับ ครับ
อืม
แต่บัตรเจ้าของมาซื้อมันไปซื้อเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดพวก
โอ้
พวกเจ้ามือบอกว่ามันซื้อแบบไหนเราซื้อเลขว่าท่านว่า
อืม
ไอ้โตเดียวกับบ่กลับอันนี้มันเท่าแบบไหนวะตัวนี้
ซื้อบ่กลับ ซื้อตัวเดียวกับบ่กลับ <laughs> เอาบ่แม่นเราหลักถือกูบ่เรา ตัวซื้อๆแล้ววะ
ว่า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 ถือ
เอา ไอ้ตำราที่พ่อใหญ่เบิ่งมานี่จักปีแล้วครับบางที เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นสิบ่ทันได้เข้าใจว่าสูตรตำรานี่เบิ่งมาจักปี
ไว้กับเบิ่งมาแต่พ่อพยาพันธ์พยาพันธ์ไป
เฮ็ดมาจักปีเบิ่งมาจักปีแล้วครับ
สองสามปีแล้ว
นี่ โอ้สองสามปีติ
สองสามปีแล้ว
อืม
แต่มันก็มีเทียบ
เอกคำนวณ
มัน
ผิดเจ๊เทียบถือเจ๊
มันยี่สิบกว่างวดนี่เดี๋ยวที่ท้ายคลิปแรกนี่พ่อใหญ่บอกว่ายี่สิบงวดสิผิดอยู่แค่สองงวด
เออมีผิดแค่สองงวดนอกจากท่านมันจะตีกลับเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
เออแต่ว่า
งวดว่างหันเข้าเต็มเต็ม
เออกันว่านี่กับย่านมันตีกลับหรือย่านมันลอยไปจนได้นะ
อ๋อครับ เอาแต่ว่าถ้ายี่สิบงวดผิดสองนี่มีโอกาสถือหลายก็ก็แล้วกันอ่ะพี่น้องให้ตามหลายเนาะ
เออ
สำหรับงวดนี้พ่อใหญ่ได้เบิ่งคำนวณไว้คือยังครับ
คำนวณอยู่แต่พอท่านใดโตวันไหนคักปานใด
อ๋อบ่ทันได้คักปานใด
เดี๋ยวมันขัดมาท่านออก
อ๋อครับ
ที่นี่เนี่ยเพราะว่าเก้าห้ากับแปดศูนย์แปดปล่อยเริ่มมากแปดไปใส่แปดหนึ่งแปดศูนย์กับมาใส่กับแปดสี่ไปตอนนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ให้ลงพิมพ์พิมพ์ก่อน
เออ
ลงพิมพ์เป็นหยัง
คือตัวหลักๆตัวยืนนี่ เลขสองตัวแบบงวดว่างหันนี่พ่อใหญ่ได้ตัวไหนครับ
ยกใส่ว่าหันนะ วังหันนี่มันมีอัน เก้ากับแปด แต่มันเป๊กอยู่หลักหน่วยแต่นี่วันนี้มันศูนย์กับหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวตัวไหนตัวนี้ หลักหน่วยนะ
ตามพ่อใหญ่นะครับ
เอาเอาตามพ่อใหญ่บอกเลยครับ
เออ
อ่ะลงพิมพ์
ผมผมสิได้พิมพ์ผมสิได้เขียนครับ
ไปนั่ง
เอาเลยครับพ่อใหญ่
ทางเทียบ นะ
ตัวไหนครับผมวิ่งตัวไหนงวดนี้
ไปนั่ง
วิ่งนะ
ครับ วิ่ง
ว่าสิวิ่งสี่กับหนึ่งนี่เดี๋ยวว่า
เอาตั้งแต่พ่อใหญ่นะครับผม
เอาแล้วแต่พ่อใหญ่เลือกให้
แต่พ่อใหญ่ครับตามที่พ่อใหญ่
ไปมากตัวนี้
เอาของพ่อใหญ่เลย
เจ้
ครับ
ยังสั้นกะ
ตัวไหนครับสองตัวแบบว่างหันตัวหลัก
ว่าเป็นมักแปดแปดสี่แปด แปดสี่แปดหนึ่งแปดศูนย์
อืม
โอ้ศูนย์เออบอก
เด่นที่แปดนะพ่อเนาะ
ให้ให้แล่นแปดจังซี่บ่ครับ
เออเด่น แห้งแปด
ให้แห้งแปด
แปดตัวเดียวบ่ครับ
เออ
แปดแห้งแปด
ให้ ให้แห้งแปดตัว
แปด
อ่าแห้งแปด
เดียว
ลองมากับศูนย์เท่านั้น
แปดเลย โอ้แปดกับศูนย์อ่ามา
โอ้แห้งแปดรองเด่นแปดรองศูนย์
เข้าใจแล้วแปดกับศูนย์เนาะ
อืมแห้งแปดครับ
เด่นแปดรองศูนย์
อืม
แปดนี่จับคู่กับหยังใดเนี่ยครับพ่อ เดี๋ยวเราจะจับมาทีนี้
เดี๋ยวเราสิจับคู่ให้
แปดนี่นะ
อ๋อเพิ่นเบาไปนำเลยก็ได้
อีกทีนึง เดี๋ยวผู้ผู้ใดพี่น้องพิมพ์ไปพร้อมกันก็ได้นะ
แปด เออ
ตัววิ่งตัวรูดแปดกับศูนย์
แปดนี่มันมีแปด ศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดสี่
อืมเด่นเด่น
อ่า
เด่นเด่น
บนล่างหรือว่าบนพ่อ
บนล่าง
บนล่าง บนล่างไปได้
พ่อสิให้จักหางครับงวดนี้
นี่นี่สามหมอ
สามหาง
สามหางอ่ะมีตัวไหนนะครับบอกเลยครับผมจะได้เขียนครับ
สามหาง
แปดสี่
แปดสี่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
นี่
ให้ซ้ำนี่บ่พอ
ตอนนั้นล่ะ
คือตาตะบะเก่งกันแค่
ให้เท่านี้
เออ
เลขสูตรเดียวกันว่าอาจารย์
แต่ว่าหามันผิดกับอย่าอย่าว่าพอเด้อ
ครับ
พอเขาโง่กันปะไหน
แมน
ครับมันเป็น
เว้าเว้าตามสูตรเนาะ
ตามสูตร
ครับ
อืม
เป็นเพียงแนวทางนะครับ
โอ้คุณพ่อนี่อารมณ์ดีเนาะ
เป็นแปดเนาะพอเนาะ
เออเดือนแปด
อืม
แต่มันที่แม่นบ่แม่นตละ
ครับ
แต่ว่ากันจะว่ากัน
เอา ครับอันนี้ไปบนล่างนะพ่อเนาะ
ไปกับพ่อฮู้ปะไหน เออไป
บนล่างไปกลับด้วย
เออบนล่าง ตั้งเทียงก็มาบนมาบ้าน
ยี่สิบงวดที่ว่าติดติดนั่นบ่พอบ่ให้กลับเลยบ่ ที่ว่าแต่ก่อน
บ่กลับ
บ่ให้กลับเลย
พอเราบ่เคยกลับเลย
บ่ซื้อเลขบ่เคยกลับ
บ่
ถ้าเลขกลับคือแสดงว่าบ่ถือ
ถ้าเลขกลับแสดงว่าบ่ถือ
ยังวันหนึงนี่เพิ่นให้เก้าเจ็ดเพิ่นว่า
เออเจ็ดเก้ามัน
แต่ว่าบางสาธิท่านนี่เขียนเจ็ดเก้าให้
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถือ
บ่ถือ
ว่าถือว่าถือคอย
บ่ถือถ้าเลข
เจ้ามือดาเซลซ่าล่ะยุดสุด
ตอนตอนท้ายทำเราก็บวกเจ็ดเก้านั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าในสูตรเราอีดีน่ะเราได้เก้าเจ็ด
อืม
ไปสารที่แก่นก็เขียนไปเจ็ดเก้า
อ่า
แต่เวลาเราไปซื้อเราก็ซื้อตามสูตรของเรานะเก้าเจ็ด
คอยบอกอยู่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคันเจ้าสิกลับนั่นน่ะ
อืม
แต่ขอยมาเบิ่งแล้วแน่นอนแล้วเก้าเจ็ดคักๆแล้วว่า
แต่คุณพ่อชอบมาตรงๆเนาะ
แปดสี่แปดหนึ่งศูนย์แปดนี่
เขาว่าแปดสี่
มักแปดสี่เอาผมวงกลมสีแดง
แต่ว่าสิ
ชอบแปดสี่บ่พอ
เออมากแปดสี่แต่ว่ายับสภาพ
เอฟซีลังคนบ่พอใจได้พ่อบัดนี้ว่า อยากได้สามตัวว่าซั่นนี้บ่
สองตัวกันถือว่า
บ่ บ่ได้บ่ได้
เสียงหัวเราะเป็นตะกี้เขาเสียบเลย
บ่มีในสูตรติพ่อ
ฮะ
บ่มีในสูตร
มันในสูตรผมมันมีอยู่มันมีสามตัวก็ได้สองตัวเข้าไปเบิ่งสูตร
สามตัว
เออไปไปไปเบิ่งสูตรสามตัว
ไปเทียบสูตรใช่ครับอาจารย์อีก
เออ
โอ้
วันนี้แต่วันนี้ให้สองตัวไปก่อนบ่
เอาสองตัวไปก่อนเนาะ
สองตัวก่อน
อ่ะทีนี้พิมพ์เรียบร้อยแล้วพ่อ
ครับ
พ่อถือให้นะเด้อพ่อโชว์ให้นะจักหน่อยครับ
ลงพิมพ์ลงพิมพ์มาแล้ว
โชว์ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งครับถือบ่ครับผมเขียนถือบ่
จะเขียนผิดอีกเด้
อ่ะบัดนี้
คือว่านี่แบบนี้
ครับ
แต่ทั้งนี้เด้
ครับครับอ่าจังซั่นล่ะครับ
โอ้เด่นแปดเลยเนาะ
เรียนแปดรอบศูนย์
หืม
หาบ่ถือเจ้าว่าพอแล้ว
ครับเป็นแนวทางครับพ่อ
พ่อ
ก็ว่ากัน
โอ้ตั้งยี่สิบงวดมาแล้วมันก็บ่ธรรมดาแล้วพอพอสุดใจนี่ยี่สิบงวดซ้อนนี่มันบ่ธรรมดา
อิหยังก็พอว่าอิหยังก็วังหนึงนี่
ฮะ
อีพอว่าอิหยังก็เว้าไม่ดู
เอาหาบ่ถือก็จะว่าพอ
อ๋อ
จะว่าพอหาจะได้สิพอกับบ่ฮู้กันพอกะกะ
ครับเอาไปตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
เอาตามสูตรซื่อๆเออตามคำนวณได้
ตามที่เห็นตามที่คำนวณได้ ครับ
ทางเทียมันก็ผิดทางเทียมันก็ถือ
อ่ะเน้นไปที่แปดนะครับ วิ่งบนล่าง ตัวรองคือศูนย์นะครับพ่อจับคู่ให้คือแปดสี่แปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์แปดเน้นที่สุดแปดสี่เด้อพี่น้องอ่ะ
ครับ
มาชอบจังค่อยเอาเนาะพ่อเนาะมาก็ชอบเบิ่งแล้วพันๆคิดถูกบ่ว่ากัน
หาบ่มากับบ่ไปหยังบ่ต้องเอาก็ได้
ครับแมน
อย่าสิว่าบ่ยเสียเงินเป็นบ่บ่แม่นเด้อ
ครับ
พอกับบ่ฮู้กัน
ครับ
ครับ ว่ามันจะออกอะไร เราให้เป็นเพียงแนว
พอกำลังเบิ่งเมื่อคืนนี้
โอ้หัวแต่มา
ได้หนังสือมาวานนี่มาเบิ่งเมื่อคืนนี้แต่ว่าเบิ่งมันเบิ่งบ่คักมันหิวนอนก่อน
เดี๋ยวจังได๋ถ้าถ้ามีสามตัวผมสิมาหาพ่ออีกเทื่อนึงเด้อ
เออเออ
มาหาติดติดตามพ่ออีกเทื่อนึง
เดี๋ยวสิไป
ครับ
มื้อนี้เอาสองตัวไปก่อน
อันนี้เอาสองตัวไปก่อนเนาะ
สามตัวค่อยเอาทีหลัง
ตามตัวพ่อยังบอกว่ายังบ่ทันได้แน่นอน
บ่ทันได้เลย
เออให้เบิ่งคักๆก่อนว่าซั่น
โอเคครับอ่ะขอบคุณพ่อมากครับผม
ขอบคุณสุดท้ายพ่อหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
พ่อมากเลยครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ